ผักที่ซื้อมานะคะ ตอนนี้ก็ ปลูกลงกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ กะหล่ำนะคะ ต้นกะหล่ำ เนี่ยค่ะ กะหล่ำกับ ผักกาดดอกนะคะ กำลังสวยเชียววันนี้ฝนตก ได้น้ำลงกระถาง เนี่ยค่ะ กระถางละหนึ่งต้น ปลูกง่ายๆ ก็แค่ใส่ปุ๋ย ขี้แกะ แล้วก็ เอาลงกระถางไว้อย่างนี้ เขาจะชอบอากาศเย็นนะคะ เดือนนี้ที่ออสเตรเลียอากาศจะเย็นมาก เดี๋ยวเรา ไปดูอีกอันหนึ่งที่ ปลูก ลง ดินไว้นะคะ นี่คือต้นมะกรูดนะคะ เราไปดู ที่ปลูกลงดินไว้ ปลูกลงดินนี้ต้นจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็กำลังงามเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือปลูกลงดิน ก็จะมี หนอนกินเล็กน้อย อันนี้ก็ใบเรียวๆนี่ก็คือ เนี่ยค่ะ ผักกาดดอก กะหล่ำดอก เซลลารี่ ต้นใหญ่ กำลังสวย แต่ใบ ก็โดนหนอนกินหนอนแทะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ยา ตัวนั้นจะเป็นกะหล่ำ ตัวนี้จะเป็นผักกาดดอกนะคะ กะหล่ำเนี่ยใส่กระถางจะสวยมาก เนี่ยเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ปลูกข้างๆบ้านค่ะ ไม่มีที่เราก็ จำกัดพื้นที่แต่เราก็สามารถปลูกได้ อันนี้ก็คือบรอกโคลีนะคะ หัวเขียว ตัวนี้จะเป็นหัวเขียว หัวเขียวนี่จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ตัวนั้นจะเป็น หัวขาว จะใหญ่ เนี่ยค่ะ เทคนิคง่ายๆ ลงดินก็ได้ ลงกระถางก็ได้ เราไม่จำเป็นต้อง มีพื้นที่เยอะนะคะ ปลูกไว้รอบบ้าน เขาโตเราก็ทาน เป็นออร์แกนิกในบ้านนะคะ งานอดิเรก เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุข รวยๆทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ